ขอเรียนเชิญประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ประนมมือ ลดมือลง เชิญนั่งครับ ประนมมือเตรียมตัวไหว้พระสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชา จารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธา เทวมนุนสานังพุทโธ ภะคะวา ติพระพุทธเจ้าทรงรู้ดีรู้ชอบได้เอง ทรงบริสุทธิ์สิ้นเชิง ทรงสงสารสั่งสอนผู้อื่น ให้รู้ดีรู้ชอบด้วย ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ไม่มีที่พึ่งอื่นจะยิ่งกว่าสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโมสันทิจิโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอ ปะนายิโก จันตังเว ทิตังโพ วิโย หิติ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมคุ้มครองรักษาผู้ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ข้าพเจ้าถึงพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ไม่มีที่พึ่งอื่นจะยิ่งกว่า สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง โฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆสา ลีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจันตา ริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวก โทอา รุณายโยปาหุนายโย ทักขิไนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบเป็นพยานในพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริง และมีผลประเสริฐจริง ข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตไม่มีที่พึ่งอื่นจะยิ่งกว่า ลำดับต่อไปจะเป็นบทคาถามหาจักรพรรดิและบทโพชฌงค์ตามลำดับเชิญตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาธาพุทโมนา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวะ จะมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตาปาเจกานันจะยังพลัง อาระหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตาปาเจกานันจะยังพลัง อาระหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพ สัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาระหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ต่อไปเป็นบทโพชฌงค์นะครับ โพชังโค สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจะตถาปะเรสมาทุเป ขะโพชังคาสเตเตสะพะทันสินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตา พหุลีกตาสังวาตันติอภิญญายานิ นายจะโพธิยาเอเต นะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทาเอ กัสสมิงสมเยนะโทโมคันลานันจกันสปังคิลาเนทุเตทิสวาโพชังเคสาตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสะจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทาเอกทาธรรมราชาปิเค ลันเยนะทิปิลิโต จุนทานเท เรนะตันเยวะพันนะเปตวานาสาคารังสัมโมทิตวะจา พาธาตัมหาวุธาสิทา เอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทาปะหินาเต พาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปันตานุปติธรรมตังเอเตนะสะจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทา ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้ปฏิบัติจิตตภาวนาพอสมควรแก่เวลาเชิญปฏิบัติครับ พอสมควรแก่เวลา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด หมดลุก ขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีกราบพระรัตนตรัยครับ ประนมมือ ลดมือลง เชิญนั่งครับ